เย่ฉี ฉันชอบ เป็นแฟนคลับนายมาตลอด
ให้เธอ
เมิ่งเย่ขอบคุณที่ support
ฉัน จั่วเซียนใต้ บอกรักครั้งแรกกับคนที่ชอบได้ลายเซ็นมาแผ่นหนึ่ง ฉันไม่ได้หมายถึงแบบนั้น ฉันแค่อยาก
กลับบ้านกับฉัน
ฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้มาบ้านผู้ชาย ที่บ้านของผู้ชายเป็นแบบนี้นี่เอง ทำไมฉันถึงได้มาบ้านผู้ชายง่ายๆแบบนี้
ต้องขอบคุณเธอ เวลานี้แล้วหาคนไม่ได้หรอก
หาคนงั้นเหรอ หรือว่าเขาพาผู้หญิงกลับมาบ่อยๆ ที่แท้บ้านของเย่ฉีไม่ใช่บ้าน แต่เป็นอ่างปลา มหาสมุทรทั้งเจ็ดของเจ้าสมุทร ฉันไปดีกว่า ฮะ แต่ถ้าฉันกลับแล้วก็ จะมีผู้หญิงคนอื่นมาสินะ ฮะ ความอยากชนะบ้านี่
นั่งตามสบายเลย
ฉันจะพยายามนะ
พยายาม ก็ถูกแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็นี่ ถมดำให้หมด
ถมดำเหรอ
บอกว่า มาเป็นผู้ช่วยฉันได้ไหม
วุ่นอยู่ตั้งนานที่นายตามฉันก็เพื่อถามประโยคนี้เนี่ยนะ ฉันคิดว่านายจะ หาเรื่องคลิปบนอินเทอร์เน็ต
ฮะ คลิปบนอินเทอร์เน็ตอะไร คือปกติฉันไม่ค่อยได้เล่นเน็ตนะ
ไม่ค่อยเล่นเน็ตงั้นเหรอ
เธอพูดเรื่องอะไรเหรอ
พูดมาตั้งนานที่แท้เขาไม่รู้เรื่องเลยทำไมไม่มีเรื่องอะไรเลยดีกว่า เปล่าหรอกฉันก็ไม่ค่อยเล่นเน็ตเท่าไหร่
อ๋อ งั้นเธอมาเป็นผู้ช่วยฉันได้ไหมฉันจริงใจมากนะ
เป็นผู้ช่วยให้นายต้องทำอะไรบ้าง
อย่างเช่น ฉันขี่รถส่งเธอกลับบ้าน ช่วงนี้ต้องวาดพล็อตที่หลินมู่ขี่รถส่งอาเหมยกลับบ้าน เลยต้องให้สองคนสัมผัสกับตัวก่อนเพื่อเก็บข้อมูล
ที่แท้ก็เพื่อข้อมูลมังงะเองเหรอ แต่จะว่าไปฉันไม่เคยนั่งซ้อนท้ายจักรยานเลย
อ๋อ ขี่จักรยานนั่งซ้อนกันผิดกฎจราจรนะ
ฮะ งั้นจะส่งแบบไหน จักรยานคู่เนี่ยนะ
รู้สึกอะไรไหม
รู้สึกเหมือน กำลังกินลมชมวิวอยู่
เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาแล้วนะ
เออ
จะเลี้ยวอีกแล้วนะ
เออ
เป็นยังไงบ้างรู้สึกใจเต้นไหม
ว่ายังไงดีล่ะเหมือนว่าจะยิ่งไว้วางใจมากๆ
หรือว่าคนที่นั่งข้างหลังไม่ควรปั่น
งั้นฉันจะลองดู ไม่ได้นั่งเฉยๆมันรู้สึกผิดเกินไป
ไม่งั้นเธอลองกอดเอวฉันไว้ลองดูว่าแบบนี้จะรู้สึกใจเต้นไหม
ขอเตือน ห้ามขี่จักรยานล้อเดียวหรือขี่สองคนบนถนน
วาดมังงะอยู่เหรอ
อืม ใช่ ฉันเอาพล็อตเมื่อกี้วาดออกมา ฉันคิดว่าทุกพล็อตเรื่องของมังงะต้องไปสัมผัสเองถึงจะวาดออกมาได้ แบบนี้มังงะที่วาดจะมีความรู้สึกและมีมิติ
ถ้างั้น คำพูดที่ฉันเคยพูดบนอินเทอร์เน็ต ฉันเข้าใจเขาผิดสินะ ชอบมังงะขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ แต่ว่าแค่ถือปากกากับกระดาษก็อดใจวาดไม่อยู่ละ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนวาดด้วยมือแล้วสินะ ทุกคนใช้กราฟิกแท็บเล็ต
แต่ว่า อาจารย์มังงะที่ฉันชอบที่สุด ยืนหยัดวาดด้วยมือมาตลอด ฉันคิดว่าวาดด้วยมือเต็มไปด้วยจิตวิญญาณและความรู้สึก
นายวาดพล็อตเรื่อง มังงะโชโจหวานๆมาตั้งเยอะแยะ แล้ว นายเคยมีแฟนมาแล้วหลายคนเลยใช่ไหม
ฉันไม่เคยมีแฟนเลย แต่มีประสบการณ์ด้านความรักเยอะ
ฮะ
เพราะฉันมักจะคุยกับคนใกล้ตัวเรื่องพล็อตความรัก จริงสิ เธอมีคนที่ชอบไหม
เอ่อ ฉันเหรอ
อืม
ตอนแรกเป็นเพราะว่าเขา ตัวสูงใหญ่มีความกล้าหาญฉันถึงถูกดึงดูด เลยรวบรวมความกล้าไปสารภาพรัก เหมือนว่าความในใจจะส่งไปไม่ถึงแต่ว่าระหว่างเรากลับใกล้ชิดกันมากขึ้น ถึงแม้ว่า เขาจะมาหาเพื่อขอให้ช่วยก็ตาม
一束光的出现，潜入我心里面，相爱脚步升起，来到我的身边，看见了你的脸，它印在我的双眼。
คนแบบนี้มีอะไรดีอ่ะ
ถึงเขาจะต่างกับที่ฉันจินตนาการไว้ แต่เขายังคงเป็นเย่ฉีที่ฉันชอบ ฉันยังไม่ทันได้บอกความในใจกับเขา ถ้ามีโอกาสอีก ฉันจะบอกรักเลย เย่ฉี
如果云的终点会变成下
หืม
ฉันชอบ
雨天，它也会化作雾气，再次回归起点。
เป็นแฟนคลับนายมาตลอด
像反复的时间，像我的不断留恋，与你有关的画面，是一场惘然冒险。想问你能否听到飞鸟对天空的
อ๋อ อ่ะ
ได้ลายเซ็นเย่ฉีมาอีกใบแล้ว
就像现在的你我。
ดีใจจัง เจอครั้งแรกอย่างสวยงาม
โรแมนติกอะคาเดเมีย
ไม่คิดว่าสุดท้ายก็ได้มาเป็นผู้ช่วยถมดำของเย่ฉี แต่จะว่าไปแล้ว การถมดำนี่สนุกกว่าที่คิดไว้ซะอีก
ฉันวาดเสร็จแล้ว อันนี้ฉันวาดตามที่ได้ขี่จักรยานคู่วันนี้ เธอว่าเป็นไงบ้าง
อืม
ถ้าสะดวกก็ขึ้นรถมาเถอะ
อันนี้พล็อตเรื่องดูเหมือนจะเชยไปหน่อย พระเอกเหมือนจะไม่มีองค์ประกอบที่น่าสนใจ
แบบนี้เองเหรอ องค์ประกอบที่น่าสนใจ มาดูอีกที
สามคนแรกจะได้นั่งข้างหลังฉันนะ มาก่อนได้ก่อน เพื่อเธอฉันเหลือเบาะที่สองให้เป็นพิเศษ นี่คือที่นั่งพิเศษของเธอ
นอกจากฉันแล้วมีหลายคนเคยนั่งสินะ ฉันไม่นั่งหรอกเอ้ยไม่ได้ เอาแต่ใจแบบนี้จะต้องถูกเขาเกลียดแน่เลยเฮ้ย
พล็อตเรื่องนี้ ตอนสุดท้ายเป็นยังไงเหรอ
สุดท้าย บอกของพวกเขาถูกขโมยไปหมด
แน่ใจเหรอว่านี่เป็นพล็อตของมังงะโชโจ นายบ้าไปแล้วเหรอ
ทำไมฉันวาดมังงะโชโจเหรอ เรื่องนั้นต้องเริ่มเล่าตั้งแต่สมัยม.ปลาย
ไฟลุกแล้ว เย่ฉีมังงะเรื่องนี้แท้มากเลยดูเรา
ฉันเคยดูแล้วก็งั้นๆฉันว่านักเขียนฝีมือยังไม่ถึงนะ
งั้นเหรอล้อเล่นอะไรกันเนี่ย หยุดโม้ได้แล้วนะแน่จริงก็ทำเองดิ
ได้หลังจากนั้นฉันก็วาดมังงะวัยรุ่นเลือดร้อน ส่งต้นฉบับไปหลายสำนักพิมพ์ ตอนแรกคิดว่าจะเงียบหาย ไม่คิดว่าหลังจากเข้ามหาลัย กลับได้รับสายจากกองบกโชโจรายเดือน ตอนแรกก็ไม่ให้ความร่วมมือหรอก แต่ในเมื่อรับปากคนอื่นไปแล้ว ก็ต้องทำต่อให้เต็มที่ ดังนั้นก็เลยวาดต่อไป จนกลายเป็นว่าตอนนี้ ชอบมังงะโชโจขึ้นแล้ว
เปลี่ยนแนวมาไกลมากเลย
ดีที่มังงะของฉันมาจากความเป็นจริง ตัวละครทุกตัวมีต้นแบบ
มีต้นแบบหมดเหรอ ที่แท้อเหมยก็เป็นผู้ชาย ไม่มีศัตรูหัวใจ
นี่ เด็กใหม่ ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ ถ้าเจออะไรที่ไม่เข้าใจอย่าถามฉัน ฉันเกลียดเรื่องวุ่นวายที่สุด อืม
อ่า นี่คือเครื่องหมายพิเศษที่เย่ฉีทำให้สินะ ถ้างั้นรูปทรงอันนี้ ก็น่าจะเป็น
เอ่อเอ้ย เอ่อ โอ้ย
เย่ฉีหมึกหมดแล้ว
นับตั้งแต่เธอมาเขาก็ดูแปลกไป ดูเหมือนอยากจะให้เธอไปถาม งั้นก็ไปขอคำแนะนำเขาหน่อย
ฉันยังต้องคิดเรื่องที่จะถามด้วยเหรอ นี่ไฉจืออี้
อุ๊ย ฮะ
ขอถามหน่อยว่าผมตรงนี้ถมดำยังไงเหรอ
อ๋อ <laughs> ง่ายๆแค่นี้เอง งั้นฉันจะฝืนใจสอนให้ ตรงนี้ mark จุดหมุนของเส้นผมได้
อ๋อ
แล้วก็ถึงจุดสำคัญ คิดถึงหลักการงอกของเส้นผมดู ระบายจากในไปนอก อย่าระบายนอกกรอบ
เข้าใจแล้ว อืม เยี่ยมยอดมาก
อย่าลืมเว้นส่วนสีขาว
เข้าใจแล้ว
อย่าระบายออกจากกรอบ
เยี่ยมจริง ๆ
iQIYI。